มาต่อ EP 2สองนะคะหกบทสวดตุลชัยปากอนโมมีพุทธเตชสะสัตตนะวัตนะตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปะสีเทวานารายะระมีสุรา สิทธิพรมาจะอินทาจะรตุโรกาคัมพีรักขกาสามุทาภูตุงคังคาจาสัพพามาชัยยะปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะทินีทรีอุธาทิอุธาทีนาทีนาทีทชัยยะชัยยะคาคนละตุละนิสัยนิรายสายสนนะเมรุราช พุนนาราชีชัยยะชัยยะคัมพีรสมพีนาคินทะานาคีปีศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคคีสุธาธานะมุขชาชาชัยยะชัยยะว่าลุนะามุขขาสตาชัยยะชัยยะจมปาที่นาคักกระคันถกชัยยะชัยยะคัชชน่าตุรงสุกะราภูชงสีหาพยาขาทีปา ชายะชายะว่ลุนน้มุขะยาตาชิตตาชิตตาสินารีปุณณสุธีนารดีชายาชายาสุขาสุขาชีวีชายาชายาธรณีตาลีสัทธาสุชายาชายาชายาธรณีสันตินสัทธาชายาชายามังกลาลัญญาภักเเวชายาชายาว่าลุนนัยกขีชายาชายาลักขเสสุระผู้ชาติชาชายาชายาพรมเมนท่าณ ทัขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชายชัยยะชัยยะปัทวิญสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะเมหิสุโรหังโรหังรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรคโขชัยยะชัยยะนาโขวิรูหาโขวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจเวนาเตโยจักเวโรวะรุณโนปิจักอคิ วายโยจะปาชนโหกุมารุทัตตารัตโกอัฏฐารสัสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาพภาชัยยะรามโอพระวันตุเตชัยยะธโมจัสังโคจัสสปารจัสชัยยะกังเตเอเตนาชัยยะเตเชนาชัยยะโสติพระวันตุเตเอเตนาพุทธเตเชนาุนตุเตชัยยะมังคลัง อโยปีพุทธศาสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปรชายโยุโสยมโพธิมันเตปโมติตาชชยะตถาพระมคนามหิสีโนชายโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปรชายโยขุโสยมโพธิมันเตปโมติตาชชยะตถาอินทคณามหิสีโนชายโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมัตโตปรชายโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาเทรวคณานามหิสีโนชยโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมาลสัจปาปิมัตโตราชายโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาสุปันนคณานามหิสีโนชยโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมาลสัจปาปิมัตโต巴รชายโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยยตถานาคคาณามหิสีโน ชยโยปีพุทัสสะสิริมาตโตอายังมาลัสสจัปปาปิมาตโตปราชโยโกสยมโพธิมันเตปโมติตาชยาตถาสัพพมะขนามหิสีโนชยโยชยันโตโพธิยามูเรศกยาณานันทิวัตถโนเอวังตาวังวิชาโยโหหิชยันสุชายมังคะเลอปราชิตปัลลังเกศีสีปทวิโปขะเล อภิเสกสัพพะพุทธานังอคปัตโตปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหิตตังสุขโนสุมุนหโตสุจาสุยิทังพรหมาจาริสุตปปักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปักขินังปักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปักขินาปักขินากตวานารพันตันเถปักขินีเตอัฏฐารถสุขิตาวิรุฬห์ พุทธศาสนีอโรคาสุกิตาหุทะธาสหัสเพหิยติพิสุนันตุโพยโตเยเทวะอสมิงธานีอาทิัตาธีขายุกาสธาหุษ์ตุสุกิตาหุษตุสัพธารักขันตุสัพพัตตานางรักขันตุชินาสาสานางยากาจิปัฒนาเตีสังสเพปุเรนตุมโนราถายุตกาเรปวสันตุวสังวสาวาลหะ วาลาหากาโลคาจุป,ปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพัธากายาสุขังจิตตาสุขังอะหันตุยะถาละหังเจ็ดบุตรสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามีสุตังเอกลางสมัญยยพระกวาสาวัตถียังวิหารติเชตาวเานอนากะปินทิกสะ อาลามตันลักโขภพวาวพิกุอามันเตสีพิโวติพทธันเตติเตพิกุพักขาโตปัจจสูสย์พควาเอตทัโวจอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวาสาธาตุธรรมะติตาธรรมะนิยามตาสัเพสังขารานิจติต่างตถาคตววพิสัมพุชิติอภิสมติอภิษ สัมพุทิตาวาพิ่สมีตาวาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัญธเปติวิวรารติวิภาชาติอุตานิกรติสัภพสังขารานิจติอุปา,า,าทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธา,าตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสภพสังขาราทุคาติ ตัตถาคาตัวพิสัมพุชิตเตียพิสมีเตียพิสัมพุธิตวาพิสมีตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันธเปติวิวารติวิภาชาติอุตานิกรติสัภีสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัภพธรรมาอนันตาติตัตถาคาตัวพิสัมพุชิเตย อภิสมีติอภิสัมพุชิตาวาอภิสมีตาวาจิคัติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวรารติวิภาชาติอุตานิกรุติสัพเพธมานันตาติอิทมาโวจักพคขวะอัตตานาเตภิกขุพคขวโตภาสิตังอภินัน,นเนติ บุรสวดพัะเทกรตาคาถาอีกตีตังนาวาข่ามือย่านาปฏิกังเขียนาค่าตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงมาวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปะหินันตังอปัตตจานาคตังสิ่งป็นอดีตก็ลาบไปแล้วสิ่งป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตันถาตันถาวิปัสติอสังหีรังอสังปุปปังตังวิธามะโนโรหูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างเจ็มแจ้งไม่งอนเง,งียง,ง,งคอนแกนเขาควรพอ่อปูนาการเช่นนั้นไว้อัจเจว่ากิจจะมาตาปัง <c oughs> โกชัดยามะระนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้หน้าหีโนสังขารันเตหนะามหาเีนีหน้ามัจจุนาพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสียงมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิมอหรูรตะ มาตันที่ตังตังเวพัทเทกาลาโตติสันโตอาจิกาเตมุนีมุนีผู้สงบย่ำเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม เก้าบสวดธรรมสังเวขะปัญจเวคณนะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปเดี๋ยวมาต่ออีพีสานะคะพอดีเขามีงานที่บ้านเขาต้องใช้กระจายเสียงนะคะ